ชิงโอ้ยชิงเออสองหมื่นเจ็ดครับผมสวย อืมยังงั้นแหละครับผมพี่น้อง โอเคครับผมก็สวัสดีพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง SK Slot นั่นเองนะครับผมก็โอเคทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่เกมอาแปะนะครับผมทุนหนานะทุกคนนะ ทุนหนาเนี่ยนะครับผมทุน สองหมื่น นะครับทุกคนเราสิลองเบิ่งกันละกันนะครับว่าทุน สองหมื่น บาทนะครับผมมันจะแตกดีบ่นะครับผม ก็เห็นเขาว่านะครับผมช่วงนี้แปะกำลังแตกดีก็เล่นอยู่ในช่วงเวลา bonus time เหมือนเดิมนะครับผมช่วงเวลาห้าโมงจะเที่ยงแล้วเหลือแค่เจ็ดนาทีจะสิเที่ยงแล้วนะครับผมกะ ต้องลองเบิ่งแล้วครับพี่น้องนะผมได้บ่ได้ก็มาลองเบิ่งทุน สองหมื่น ตัวมันต้องบวกแหละนะครับผมทุนสูงขนาดนี้นะครับผมโหบ่ได้ก็เกินไปแหละนะครับพี่น้อง ไป ลองแบบปรับไปกันสูง bet สูงสุดที่สี่ร้อย bet ร้อยมันซื้ออยู่ที่ ห้าพัน นะทุกคนนะโอเคไป ซื้อไปเลยแล้วกันนะผมที่หมายแรกเปิดไปก่อน ห้าพัน บาทนะ เรื่อยๆครับพี่น้อง มือนี่ ยาวๆแหละครับผม มาเจอช่วงเกมใจกำลังจิตใจพอดีนะครับผมช่วงหาโมง หลุมแหลกหลุมดำนะครับผม โอ้โหเกินหัวหน้า ไปซื้อต่อนะครับผมอีก ห้าพัน บาท มา เล่นพนันตัวคูณก่อนเลยเนี่ย เน้นตัวคูณก่อนเลยนะครับผม โอเคสวย ไป ยำตัว อืมก็มาดิครับผมงามๆพี่น้อง คูณสิบสี่ไปแล้วอ๋อพัดไปตัวฟรีจะปิ่นก่อน สลับกันเอานะครับพี่น้องนะอย่าไปจมปักแค่ฟังเดียวก่อนนะครับผม ให้สลับกันเอานะครับผมนะ สิบสองไป ตัวคูณตัว คันไปแบบฟังเดียวจนจำนี่พี่น้องมันทำมามันได้ว่ามันก็ได้นะแต่ว่าแบบว่าเพื่อแบบห้องสีอยากได้ตัวตัวคูณหรือตัว free spin ต่อเนี่ยคือว่าโอกาสที่มันจะตัวดุมดำมันก็มีสูงกันนะครับผมนะ ไม่ต้องสลับกันไปนะครับผม แบบไปไกลกันไม่ต้องติดกันนะครับผม โอเคสวย มา คูณยี่สิบไปเลย ได้บ่ได้เออ ยังงั้นแหละครับผมงามๆพี่น้องมา ยี่สิบตัวคูณมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัว free spin ต่อเลย ยังไงยันหลุมดำเด้อเออสวยนะครับผมเก๋ว มายังไงเนี่ย เหลือยี่สิบตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง ได้บ่ได้นะ <laughs> ลองเบิ้งโอเค ได้บ่เนี่ยโอ โอเคสวยกับมาเดี๋ยวผมยี่สิบคูณยี่สิบพี่น้องซื้อไปหาพันบาทนะครับผม โอ้โห ก็มาดิครับผมงามๆพี่น้อง ยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะ จังทุกดอกนะครับผมบอกเลยว่าบอกเลยว่าจำทุกดอก ห้าพันสี่พี่น้องเปิดประเด็นมาก่อนละกัน อือหือคือเงียบแต่ละบัดเนี่ย คือเงียบแต่ละบัดเนี่ย สวยพันหก โอ้โหเสียดายเจแล้ว โอ้โหสิบหมุน บ่ได้อย่างเลยวะ เอเออยังงั้นแหละครับผมต้องการมาเปิดไว้สวย สวยสวยไปดิหาพันหกโอ้โห เอาดิ เอาดิครับผมก็มาดิครับผมงามๆพี่น้อง โอ้โห โอ้โห แปดพันแปดนะครับผมสวยนะครับพี่น้อง มาอีกสิบหมุน คือแล้วครับพี่น้องคิดว่าแบบตอนแรกคิดว่าแบบสิบบ่ได้แล้วครับผมนะ คิดว่าแบบมันสิบบ่ใจแล้วนะครับ โอเค ลุ้นก้อนละกัน ผูมาช่องสองเออยังไงแหละสวยพันสองไป เจมาโอ้โหเดี๋ยวคิวไปก่อนเจเนาะอือหือบอลงเดี๋ยวมาพันเจ็ดนะครับผม ชิงโอ้ยชิงเออสองหมื่นเจ็ดครับผมสวย อืมยังงั้นแหละครับผมพี่น้อง เอาดิ เอาดิรางวัลก้อนโตนะครับผม โอ้โห สวยๆนะครับพี่น้อง อืมรางวัลก้อนโตรางวัลซูเปอร์นะครับผม สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง งามๆเลยนะครับ มาดิเจอ่าเจยกแพงอีกหกร้อยบาทเคมาเนาะไม่ เคมาตัว เค เปิดเคมาจะเปิดสีมาทำไมล่ะ แค่ทีมันจะเปิดเคมาเนาะ มาไม่ได้เลยขาหมุนโอ้โหแตกได้โคตรโหดนะครับผม บอกเลยว่ามันนี่เลยในแบบถูกช่วงจริงๆ มาอ่ะหมดแล้วเหรอ อุ้ยได้อยู่อีกหกร้อยสุดท้ายเอมาอีกเออพันแปดสวย อืม รางวัลก้อนตัวอีกเหมือนเดิมนะครับผม สองพันสี่นะครับพี่น้องนะ สวยๆนะครับผมโอเคพี่น้องเบิดประมาณนี้นะครับผมนะ ซื้อไปที่ ห้าพัน บาทเองนะครับ ก็ได้มาที่อยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมกับกำไรอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน แล้วโอ้ขึ้นเร็วจริงนะครับพี่น้องไป หมุนเองบ่เบ็ดสองร้อย ไป มันจะเป็นยังไงล่ะมันจะเขาดีเออ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะครับผม ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท ชิงมา อู้อืม เย็นไหมสอง ชิงมาเอไปก่อนบ่เออได้ชิงมาอื้อจังสันละอีกสามร้อยเกี่ยวนะครับผม พันสี่ละครับผมสวยๆนะ โอ้โหถือว่าเขาดีมากนะครับพี่น้อง มา โอ้โหเป็นสองร้อยยี่สิบบาทบ่เป็นยัง บ่ซีเรียส สวย โอ้ยเจ คันในเขาฟรีเกมเป็นสองแล้วเนาะบอกเลยว่ามันมือจริงๆอ่ะ มาเรื่อยๆนะครับผม มันคือสีเงียบๆล่ะ เบียดร้อยหนึ่ง ซื้อฟรีสปินครับผมไปหาพันบาทพี่น้องนะครับผมขันว่าเขาเป็นกับเขาเป็นไม้ไทยกันแล้วกันนะครับผมนะ ไปตัวคุณก่อนเลย ถือว่าเจ๋งมากนะ โอเค สวย สิบสี่ไปตัวสปินต่อครับผมพี่น้อง สลับมันไปนะครับผมโอ้โหหลุมดำ ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวพ่อแค่นี้ดีกว่านะครับผมกับ ใครนะครับผมนะที่มา อี พี นี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ตามกด subscribe ผมน้ำกันละกันนะครับผมถ้าว่าคันอยากเล่นตามผมนะก็สามารถกดที่ลิงก์นะครับผมใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับผมเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับผมก็โอเคพี่น้องนะครับเลยพี่หนาเข้ามาเจอกันใหม่กันแล้วกันนะครับผม